อย่างข้อนี้นะคะเขาไม่บอกเราเลยว่าเขาขอกู้เท่าไหร่แต่บอกว่าขอกู้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคารถแล้วก็บอกราคารถมาว่าราคารถเนี่ยนะคะล้านสองอ่าหนึ่งล้านสองแสนบาท นะคะน้ำชาขอผ่อนกับธนาคารเดือนละ หนึ่งหมื่น บาทดอกเบี้ยเนี่ยคิดจากยอดเงินต้นแต่ละเดือนนะคะอันนี้ก็คือ เหมือนกับนั่นแหละนะคะเหมือนกับเวลาถ้าเราใช้หนี้ไปแล้วนะคะเดือนแรก เงินต้นมันก็ลดลงนะคะเดือนที่งวดที่สองก็จะเสียดอกเบี้ยลดลงตามไปด้วยนะคะก็จะลดลงไปเรื่อยๆทีละหนึ่งหมื่นบาทหนึ่งหมื่นบาทหนึ่งหมื่นบาทนะคะ โดยธนาคารในคิดดอกเบี้ยร้อยละห้าต่อปี เดือนแรกนะคะน้ำชาต้องส่งเงินให้ธนาคารพร้อมดอกเบี้ยเป็นเงินเท่าไหร่และต้องส่งเงินจำนวนทั้งหมดกี่เดือนนะคะจริงๆเราหา ว่าน้ำชาต้องส่งเงินธนาคารทั้งหมดเท่าไหร่เลยก็ได้นะคะแล้วค่อยไปหาว่าส่งทั้งหมดกี่เดือนเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าน้ำชาเนี่ยนะคะผ่อนกับธนาคารเนี่ยเดือนละหนึ่งหมื่นบาท นะคะ ซึ่งการหาว่านะคะน้ำชาเนี่ย ต้องจ่ายนะคะต้องจ่าย ธนาคารเดือนละเท่าไหร่นะคะ ต้องหาก่อนเนาะว่า ต้องหาอะไรก่อนครูบอกดีกว่าต้องหาอะไรก่อน
เงินที่กู้มาฮะ
หาเงินนะคะที่กู้มาถูกต้องนะคะที่ติดรัฐนะคะไปห้าล้านคะแนนนะ บอกว่า จะหายังไงอ่ะ น้ำชากู้ธนาคารมาเท่าไหร่หายังไง
เอาแปดสิบส่วนหนึ่งร้อยคูณหนึ่งล้านสองแสนครับ
อ่าแปดสิบนะคะส่วนหนึ่งร้อยนะคะ คูณหนึ่งล้านสองแสนนะคะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของราคารถนะคะ หนึ่งล้านสองแสนไม่ใช่หนึ่งล้าน จัดการดูซิว่าเราเนี่ยนะคะกู้ธนาคารมาเท่าไหร่นะคะก็ต้องคำนวณเองด้วยนะ ตัดศูนย์นะคะตัดศูนย์ตัดศูนย์ตัดศูนย์ ตัดศูนย์ตัวนี้ก็ได้นะคะ ทำให้เหลือแปดนะคะคูณอยู่กับ หนึ่งแสนสองหมื่น นะคะแปลว่าราคาราคาที่เงินที่เขากู้ธนาคารมาเนี่ยนะคะกี่บาทคะ น้ำชากู้ธนาคารมากี่บาท
เก้าแสนหกหมื่นครับ
อ่าได้เก้าแสนหกหมื่นนะคะนี่คือเงินนะคะที่กู้ธนาคารมานะคะทีนี้ครูก็รู้แล้วว่านะคะน้ำชาขอผ่อนกับธนาคารเดือนละหนึ่งหมื่นบาทนะคะ ขอผ่อนนะคะขอผ่อน ธนาคารนะคะ เดือนละ หนึ่งหมื่นบาทนะคะ อาหารเลยก็ได้นะคะว่าจะต้องส่งทั้งหมดกี่เดือนนะคะหาเลยก็ได้หาคำถามนี้เลยก็ได้นะคะ จะต้องส่ง ทั้งหมด อยากรู้ว่าต้องต้องส่งทั้งหมดกี่เดือนเนี่ยหรือกี่งวดเนี่ยนะคะอยากรู้ว่าต้องส่งเท่าไหร่เนี่ยทำยังไง
เก้าแสนหกหมื่นหารด้วยหนึ่งหมื่นครับ
เอาเงินที่เรากู้มาทั้งหมดนะคะหารด้วย จำนวนเงินที่เราผ่อนในแต่ละเดือนก็คือ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ตัดศูนย์ไปสามตัว จึ๊บจึ๊บจึ๊บนะคะจึ๊บหนึ่งสองสามสี่นะคะ แปลว่าเราต้องส่งทั้งหมดก็คือเก้าสิบหกงวดหรือเก้าสิบหกเดือนนั่นเองนะคะนี่ได้หนึ่งคำตอบแล้วนะคะ จากนั้นเขาถามด้วยนะว่าจะต้องส่งนะคะ เดือนแรกนะเขาถามแค่เดือนแรกเพราะฉะนั้นหนูไม่ต้องหาทุกเดือนนะคะหาแค่เดือนแรกก็พอนะคะ เดือนแรกนะ เดือนแรกนะคะเดือนแรกหรืองวดแรกนั่นแหละนะคะ น้ำชาจะต้องจ่าย นะคะ ต้องจ่ายนะต้องจ่ายก็คือมีเงินต้นค่ะมีเงินต้น พร้อมดอกเบี้ยนะคะมีเงินต้นพร้อมดอกเบี้ย ซึ่งเงินต้นนะที่นี้เขาขอจ่ายกับธนาคารเดือนละเท่าไหร่คะ
หนึ่งหมื่นฮะ
หนึ่งหมื่นบาทถูกไหมอ่าก็แปลว่าเราต้องนำเงินต้นหนึ่งหมื่นบาทเนี่ยไปรวมกับดอกเบี้ยนะคะซึ่งดอกเบี้ยเราก็มีสูตรในการคิดอยู่แล้วก็คือเงินต้นคูณอัตราดอกเบี้ยนะคะคูณระยะเวลานะคะ จะได้นะจะได้ หนึ่งหมื่นบวกดอกเบี้ยนะคะ ซึ่งดอกเบี้ยของเรานะคะดอกเบี้ยของเราคิดจากอะไรนะ
เงินต้นคูณกับอัตราดอกเบี้ยคูณกับระยะเวลา
ซึ่งเงินต้นในเดือนแรกเนาะก็ยังเป็น เก้าแสนหกหมื่น บาทเต็มอยู่นะถ้วนนะคะ หกแสนเก้าหมื่น บาทถ้วนอยู่เพราะว่าเรายังไม่ได้ใช้เลยสักเดือนนะคะเดือนแรกเราก็เลยต้อง จ่ายในอัตราดอกเบี้ยที่มีเงินต้นเท่าเดิมอยู่นะคะเหมือนตอนแรกที่เรากู้มาค่ะแล้วก็คูณอัตราดอกเบี้ยซึ่งอัตราดอกเบี้ยก็คิดร้อยละเท่าไหร่คะ
ร้อยละห้าต่อปีครับ
ร้อยห้าปี
ร้อยละห้าต่อปีนะคะก็คือห้าส่วนหนึ่งร้อยนะคะแต่ว่าคูณระยะเวลาเนี่ยระยะเวลาเนี่ยเขาบอกร้อยละห้าต่อปีแต่เวลาเราจ่ายเราจ่ายทีละเดือนนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องคูณอะไรด้วย
หนึ่งส่วนสิบห้าด้วยครับ
หนึ่งส่วนสอง
หนึ่งส่วนสิบห้าเลยเหรอ
หนึ่งส่วนสิบสองครับ
หนึ่งส่วนสองนะคะมีสิบสองเดือนนะลูกอ่ะก็หารสิบสองไปนะคะก็เปลี่ยนหารไปคูณกับสิบเป็นส่วนให้เรียบร้อยนะคะ ก็จะได้เท่ากับ ในวงเล็บนะคะเราก็ คำนวณให้เรียบร้อยนะคะตัดศูนย์ให้ก่อนแล้วกัน ตัดศูนย์จึ๊กนะคะ จึ๊กสองจึ๊กนะ แล้วก็สิบสองอันนี้ตัดได้อีกนะคะสิบสองหนึ่งเป็นสิบสองนะคะสิบสองแปดเป็นเก้าสิบหกแล้วก็ใส่ศูนย์ไปสองตัวนะคะนี่ตัวนี้นะใส่ศูนย์ไปสองตัว นะคะ ก็จะได้แปดร้อยคูณห้าคูณหนึ่งค่ะ มีค่าเท่าไหร่คะ
สี่พันครับ
ก็คือ สี่พัน นั่นเองนะคะแปลว่าดอกเบี้ยในเดือนแรกนะคะ ก็คือ สี่พัน นะคะแต่ว่าเขาถามว่าจะต้องส่งเงินให้ธนาคารเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเราก็ต้องส่งทั้งดอกเบี้ยและส่งทั้งเงินต้นรวมแล้วเป็นเงิน หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะคะ นี่คือเดือนแรก เสร็จแล้วนะคะได้คำตอบสองคำตอบแล้วเราก็ตอบไปเลยนะคะ เดือนแรกนะคะเดือนแรก น้ำชาต้องส่งนะคะ ให้ธนาคาร ต้องส่งให้ธนาคาร หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท ค่ะแล้วเขาถามต่อด้วยว่าต้องส่งทั้งหมดกี่เดือนนะคะก็บอกว่าต้อง ส่งนะคะ ทั้งหมด เก้าสิบหก เดือนนะคะอันนี้คือเราหาแล้วนะคะเราหาตั้งแต่แรก เสร็จแล้วค่ะ